สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tik_Mortiddin คลิปวันนี้ค่ะ เรามาพูดคุยกันถึงดอกแก้วมังกรนะคะ ซึ่งมีอยู่ 2 ชนิด แก้วมังกรที่มีเนื้อสีขาว กับแก้วมังกรที่มีเนื้อสีแดงหรือสีชมพู ดอกเขาจะไม่เหมือนกันค่ะ เราเริ่มไปดูกันตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นตุ่มดอกนะคะ จนดอกบาน ผสมเกสร แล้วก็ติดเป็นผลค่ะ เมื่อเราเห็นว่ากิ่งของแก้วมังกรเริ่มมีตุ่มดอกเกิดขึ้นอย่างนี้นะคะ เราสามารถคาดการณ์เวลาที่ดอกจะบานได้เลยค่ะ คือดอกเขาจะบานหลังจากนี้นะคะ ประมาณ 1 เดือนค่ะ ดอกแก้วมังกรเขาจะบานแค่ประมาณ 12 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ จะเริ่มบานเวลาหัวค่ำจนถึงรุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง ที่ประจวบคีรีขันธ์ที่บ้านติ๊กเนี่ย เขาบานประมาณ 2 ทุ่มจนถึง 8 โมงเช้าค่ะ ต่อมาเรามาดูชนิดของดอกแก้วมังกรกันดีกว่าค่ะ ดอกแก้วมังกรชนิดแรกก็คือดอกแก้วมังกรที่สามารถผสมติดได้ด้วยตัวเองนะคะ เนื่องจากเกสรตัวเมียที่อยู่ตรงกลาง ถูกล้อมรอบไปด้วยเกสรตัวผู้ที่มีความสูงอยู่ในระดับเดียวกันค่ะ เมื่อดอกเขาบานเต็มที่นะคะละอองเกสรตัวผู้ก็สามารถไปหาเกสรตัวเมียได้ค่ะ หรือว่าเพียงแค่มีลมหรือมีแมลงบินมา เขาก็สามารถผสมเกสรได้แล้วก็ติดเป็นผลนะคะ ในช่วงหัวค่ำที่ดอกแก้วมังกรเริ่มบานใหม่ๆ ก็จะมีแมลงกลางคืนนะคะ บินมาตอมมาช่วยผสมเกสร ในช่วงเช้าอีกวันหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มผึ้งนะคะ ที่บินมาตอมค่ะ แก้วมังกรสายพันธุ์นี้นะคะ จะเป็นแก้วมังกรที่มีเนื้อสีขาว เราไม่ต้องช่วยทำอะไรทั้งสิ้นค่ะ เขาสามารถผสมติดแล้วก็ให้ผลได้ด้วยตัวเองค่ะ ต่อมาเรามาดูดอกแก้วมังกรอีกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นชนิดที่เกสรตัวเมียของเขาชูก้านอยู่สูงกว่าระดับเกสรตัวผู้เยอะนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องช่วยพาละอองเกสรตัวผู้ค่ะ ไปหาเกสรตัวเมียนะคะ คือเราต้องช่วยผสมเกสรด้วยมือค่ะ บางทีถ้ารอแมลงนะคะ เขาอาจจะไม่มาค่ะ แก้วมังกรสายพันธุ์ที่มีดอกลักษณะนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น แก้วมังกรที่มีเนื้อสีแดง หรือว่าชูการ์ดราก้อน หรือแก้วมังกรที่มีเนื้อสีชมพูนะคะ หรือว่า Pink Panther ค่ะ หลังจากที่ดอกแก้วมังกรบานไปเพียงแค่ไม่กี่วัน เราก็จะเริ่มเห็นพัฒนาการของผลที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ นับจากนี้ไปประมาณเดือนเศษๆ เราก็คาดการณ์เวลาเก็บแก้วมังกรที่มีสีแดงสุกพร้อมทานได้เลยค่ะ ยังมีแก้วมังกรอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เขาต้องการผสมเกสรข้ามต้นค่ะ ซึ่งติ๊กก็ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นนี้หรือเปล่านะคะ ดูจากสภาพดอก หลังจากที่ดอกบานไป ดอกเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็ไม่มีลักษณะของผลที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไม่เหมือนกับแก้วมังกรที่ติ๊กให้ดูเมื่อสักครู่ค่ะ แบบนี้คือผสมเกสรไม่ติดนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ